สพฐ.เดินหน้าสร้างความเข้าใจนำเข้าข้อมูลในระบบ eMENSCR ประจำปี 2565 จุดที่ 4 ภาคใต้ ดร.พัฒนะ พัฒนทวีดล รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการนำเข้าข้อมูลโครงการในระบบติดตามและประเมินผลแห่งชาติ eMENSCR สำหรับผู้นำเข้าข้อมูลโครงการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2565 จุดที่ 4 ภาคใต้ ณ โรงแรม BP Grand Tower หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ระหว่างวันที่ 3-4 มีนาคม 2565 ในรูปแบบออนไลน์ เพื่อพัฒนาบุคลากรผู้นำเข้าข้อมูลโครงการในระบบติดตามและประเมินผลแห่งชาติ eMENSCR และชี้แจงแนวทางการติดตามประเมินผลการบริหารและจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของสพฐ.ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ดร.มนทการแก้วพฤกษ์ ผู้แทนสำนักติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารการศึกษาบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ รวมทั้งผู้เกี่ยวข้อง ซึ่งรองเลขาธิการกพฐ.ได้มอบนโยบายการเขียนโครงการให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์และการจัดการศึกษาตามบริบทพื้นที่ โดยเฉพาะในเขตพื้นที่จังหวัดภาคใต้ที่มีความหลากหลายและมีความแตกต่าง โดยมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา พัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และพหุปัญญา ให้ความสำคัญการเขียนโครงการที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทต่างๆ และนโยบายที่สำคัญเพื่อการจัดการศึกษา จัดลำดับความสำคัญความจำเป็นของโครงการที่มีการติดตามการรายงานผล เพื่อรับทราบความก้าวหน้า และปัญหาอุปสรรคของโครงการ เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายการดำเนินการต่อไป